น้อง วันนี้มาคนเดียวเหรอแล้ว ลูกไปไหนล่ะ
ลูกไม่สบายจ้ะก็เลยไม่ได้พามา
อ่ะน้ำกับขนมพี่ให้
ขอบคุณจ้ะพี่
น้อง เอาเงินนี้ไปซื้อยาซื้อข้าวให้ลูกกินนะ รับไปเหอะพี่ให้
ขอบคุณมากจ้ะพี่
เออข้างหลังบ้านพี่เนี่ยยังมีกล่องลังอยู่ เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้นะ
จ้ะ
รอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ
ขอบคุณจ้ะพี่
ไม่เป็นไร วันหลังมาเอาอีกนะเดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้
จ้ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เข้าบ้านกันนะ
เข้ามาทำอะไรในบ้านหลังนี้ หรือว่ามาขโมยของ แนวกระเป๋ามาดูสิ
ปล่อยไป
เอามาดูสิว่าแกขโมยอะไรเข้ามา
ไป
หยุดเลยนะ
ไอ้เอาปล่อยเลยไป
มา
ไป
เอามา
ไป อ้อ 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 โอ้ย ไปมึงอยากตายมากเลยฮะ ส่งกระเป๋ามาให้กู เฮ้ย
น้อง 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 ฮัลโหลครับเอ่อมีคนถูกแทงครับ อยู่ที่หมู่บ้านการกนกวิว บ้านเลขที่ สี่สิบแปดทับแปดสิบแปด ครับ ฟื้นแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง
เจ็บแผลนิดหน่อยค่ะ
เธอเสียเลือดมาก สลบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้วนะ
แล้วฉันกลับบ้านได้หรือยังคะ
ยังกลับไม่ได้ หมอบอกว่าต้องพักฟื้นอีกเป็นอาทิตย์
ฉันอยู่นานขนาดนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ฉันเป็นห่วงลูก ลูกฉันอยู่บ้านคนเดียว
เรื่องลูกเธอเนี่ย เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ตอนนี้กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้เข้าไปรับลูกของเธอ เข้ามาอยู่ในความดูแลแล้ว เธอไม่ต้องเป็นห่วงลูกของเธอนะ ลูกของเธอมีคนดูแลให้แล้ว พักรักษาตัวให้หายก่อนนะ และฉันก็ต้องขอบคุณเธอมากๆเลย ที่ปกป้องบ้านฉัน จนตัวเองต้องบาดเจ็บแบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะพี่ พี่มีน้ำใจกับฉันกับลูก เออพี่คะ แล้วของล่ะคะ ขโมยมันได้ของอะไรไปไหมคะ
หลังจากที่เธอถูกมันแทงเนี่ย เธอก็กอดกระเป๋าใบนั้นไว้แน่นเลย โจรมันคงจะกลัวความผิด ก็คงรีบหนีไป เลยไม่ได้เอาอะไรไปเลย ฉันต้องขอบใจเธอมากๆเลยนะ แต่ต่อไปเธออย่าทำแบบนี้อีก ฉันรู้ว่าเธอหวังดีและอยากจะปกป้องบ้านฉัน แต่เธอต้องคิดถึงลูกของเธอ ถ้าเธอเป็นอะไรไป ลูกของเธอจะอยู่ยังไง
จริงด้วยค่ะ ตอนนั้นฉันไม่ทันคิดอะไร ฉันเห็นขโมยมันวิ่งออกมาจากบ้านพี่ ฉันก็แค่อยากจะหยุดมันไว้
จนตัวเองต้องบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยนะ เธอเป็นคนดีมากๆเลยรู้ไหม ต่อไปเธอกับลูกไม่ต้องเล่ร่อนเก็บขวดเก็บขยะที่ไหนอีกแล้ว เธอมาทำงานบ้านให้ฉัน ฉันมีเงินเดือนให้ พาลูกของเธอมาอยู่บ้านด้วยกันนี่แหละ ฉันเองก็ตัวคนเดียว อยู่คนเดียว บางทีก็ไปทำงานต่างจังหวัด ไม่ค่อยได้กลับบ้าน เธอจะได้ช่วยดูแลบ้านให้ฉัน ลูกเธอจะได้มีที่อยู่ที่กินที่ดีๆ และที่สำคัญ ลูกเธอจะได้เรียนหนังสือ เพื่ออนาคตที่ดีของเขา
ขอบคุณพี่มากนะจ๊ะ ที่เมตตาฉันกับลูก
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณเธอ นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าคนดีผีคุ้ม ไม่ว่าจะมีภัย ยังไงก็ปลอดภัย คนดีเนี่ย ไปไหนใครก็รัก ใครก็เมตตา ใครก็เอ็นดูกันทั้งนั้นแหละ คนดีไม่ต้องร้องขอความรักความเมตตา แต่ความรักความเมตตาจะวิ่งเข้าหาเขาเอง คนดีแม้ตกทุกข์ได้ยาก ฟ้าย่อมส่งทางสว่างให้เสมอ และแม้เจอภัยก็มีทางรอดปลอดภัย ดังคำที่ว่า คนดีผีคุ้ม
เฮ้ย รอให้เซ็นใบหย่าเสร็จก่อนไม่ได้ได้ไงฮะ ค่อยมาทำอะไรแบบนี้
แล้วคุณล่ะ เตรียมเอกสารมาครบหรือยัง
ฉันรู้หรอกนะว่าต้องทำอะไรบ้าง ต้องเตรียมอะไรบ้างอ่ะ นี่ไง
ว้าย ลูกดาวลูกสะใภ้ที่น่ารักของฉัน ดูสิลูกวันนี้ฝนมันคงจะตกทั้งวันนะลูกเดี๋ยวเรากลับบ้านนะแล้วเดี๋ยวแม่จะไปทำต้มไก่ตุ๋นให้กิน ค่ะ แล้วก็เพื่อบำรุงร่างกายไงเนาะ อ๋อ สี่จ้าเดี๋ยวว่านู่นว่านี่เลยนะ อย่าว่าแม่ใจร้ายเลยนะจ๊ะ เพราะว่าดาวอ่ะเขาอุ้มท้องมาตั้งหกเดือนแล้วว่า แม่ก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนะจ๊ะ แล้วก็ลูกในท้องเนี่ยก็เป็นลูกของคุณ ซึ่งก็เป็นหลานของแม่ แม่ก็ต้องดูแลตลอดตลอดอย่างนี้ละจ้า มามามาหนูดาว กินน้ำก่อนนะลูก
เข้าไปข้างในกันเถอะ จะได้หย่าให้มันจบจบ
สัญญาการแบ่งทรัพย์สินสมรสของพวกคุณสองคน มีส่วนไหนที่ต้องแก้ไขไหมครับ
ไม่มีครับ ผมจะไม่เอาเงินจากเขาสักบาท และเงินทุกบาททุกสตางค์ของผมเนี่ย เขาก็มีวันได้จากผม
ไม่ได้ไม่ได้ ฉันจะให้คุณซีเนี่ยชดใช้เงินห้าแสนกว่าบาทให้กับเรา
คุณป้าคะ คุณป้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ คนที่นอกใจเนี่ยคือลูกชายของคุณป้า ฉันไม่ฟ้องเนี่ยก็ดีแค่ไหนละ ยังจะมาเรียกร้องอะไรอีก
อ๋อ ก็เธอไม่สามารถมีลูกกับลูกชายฉันได้ไง อีกทางนะยังทำให้ลูกชายของฉันเสียเวลาเป็นปีกว่าจะมีลูกได้แล้วก็ดูสิที่ตอนนี้อายุก็ปาไปสามสิบกว่าแล้ว แล้วที่ฉันจะฟ้องเนี่ยนะ ก็คือค่าเสียเวลาของลูกชายฉัน
เรื่องที่ฉันมีลูกไม่ได้ทำให้แม่สามีของฉันกังวลมาตลอด
สี สีดื่มนี่หน่อยนะลูก เนี่ยเป็นยาบำรุงชนิดพิเศษเลยนะ เนี่ยลูกสะใภ้ของน้าเขาก็ดื่มตัวนี้แหละตอนนี้เขาก็ท้องแล้วนะ มามามาดื่มหน่อยนะลูก
เออแม่คะแม่คะ หนูไม่ดื่มค่ะ
นะดื่มหน่อยนะ
แม่คะหนูไม่ดื่มจริงๆค่ะ
นะสินะนะลูกนะ
แม่คะ หมอก็บอกหนูแล้วนะคะว่าหนูอ่ะไม่สามารถมีลูกได้ แม่ต้องหัดยอมรับความจริงนะคะ ว่าเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แม่ช่วยเห็นใจหนูหน่อยนะคะ
เห็นใจเธอ แล้วใครเห็นใจฉันบ้างล่ะฮะ ฉันเองอ่ะก็แค่อยากมีหลานชายไว้สืบสกุลเท่านั้นเองอ่ะ มันผิดด้วยหรือไงฮะ ที่เพื่อให้ จะมีลูกอ่ะ ว่าฉันจะไปที่ไหนที่มันมีของดียาดีฉันก็วิ่งไปหาหามาให้เธอหมดเลย ฉันไม่เห็นหรือไง
พอแล้วครับคุณแม่ แม่จะไปเรียกร้องอะไรจากคนประเภทนี้ล่ะครับ เขาไม่เรียกร้องเราเนี่ยมันก็ดีเท่าไหร่แล้วครับแม่ สี เธออย่าไปโทษแม่ฉันเลยนะ จะว่าไปแล้วผู้หญิงที่มีลูกไม่ได้เนี่ยมันก็คงไม่มีประโยชน์อะไร นี่ยังดีนะที่ดาวเนี่ยเขายังมีลูกให้ฉันได้ ฉันจะได้มีทายาทสืบสกุลต่อไปไง
ในสายตาคุณ ผู้หญิงมันก็แค่เป็นเครื่องมือที่คุณใช้คลอดลูกอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ฉันมีของขวัญจะให้ นี่เป็นผลตรวจสุขภาพของเราสองคนเมื่อสามปีก่อน
เฮ้ย
ขุนนี่ นี่แกเป็นหมันเหรอ
แม่ ผมเป็นหมัน
เป็นยังไงบ้าง
แม่คะ หมอบอกว่าหนูไม่สามารถมีลูกได้ค่ะ
ฮะ เออ อะไรนะ โอ้ย นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันกันเนี่ย อย่างเงี้ยฉันทำยังไงต่อไปล่ะ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ซี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเธอก็ยังเป็นภรรยาของฉัน ไม่มีลูกก็ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่เคียงข้างเธอเอง
ฉันเลือกคนไม่ผิดจริงๆ
ขุนแม่รับไม่ได้แม่รับไม่ได้จริงๆที่ว่าเราอ่ะจะไม่มีทายาทมาสืบตระกูลอ่ะ ขุนแม่หวังดีกับแกนะ แม่ว่าแกไปหย่ากับซีเถอะแล้วต่อไปอ่ะแกจะได้มีลูกไง
หวังดีอะไรกันแม่ ตอนนี้งานผมก็ไม่มีเงินผมก็ไม่มีอ่ะ ตอนนี้ซีเขาก็เลี้ยงเราสองคนอยู่ถ้าแม่ให้ผมเลิกกับซีเนี่ยแล้วเราสองคนจะกินอะไรกันครับ เอางี้ไหมแม่ ให้ผมมีงานที่มั่นคงก่อนเนี่ยพอถึงตอนนั้นผมจะหย่ากับซีเมื่อไหร่ก็ได้
แต่แม่หวังดีกับแกจริงๆนะ
ไม่น่าเชื่อ ผู้ชายที่มีเล่ห์เหลี่ยม แกล้งทำเป็นรักเรา ไม่นานมันก็เผยท่าแท้ของมันออกมาจนได้
อะแล้ว แล้วนี่แก แกท้องกับใครเนี่ยฮะ
นี่ซี นี่แกกล้าวางแผนหลอกพวกฉันเหรอฮะ
ยินดีด้วยนะ
คุณซีครับ รถจอดอยู่ด้านนี้ครับ เชิญครับ
แม่ ทำไมมันมีรถหรูมารับด้วยอ่ะ
แต่ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
นี่ ดาวพูดมาให้หมดเลยนะ
นี่แกเป็นใครแกมาจากไหนแล้วแล้วท้องแกท้องกับใครฮะ
ใช่ท้องกับใคร
นี่อุ้ยอีหน้าด้านโหนี่แกหลอกหลอกให้ฉันดูแลแกมาตั้งหกเดือนเลยเหรอฮะ เดี๋ยวฉันจะตีแกให้ตายเดี๋ยวนี้เลย
พูดมา
เออ เออ
มันไปแล้วแม่
เออไอ้มึงเป็นใครวะ
ผมเป็นหมันน่ะ
ครับครับครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมรีบไปเอาตอนนี้เลยครับโอเคครับ เอ้า คุณ
พอดีว่าฉันเห็นประตูห้องคุณเปิดไว้อะค่ะ ฉันก็เลยปิดให้ คุณไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกค่ะ
ไม่ใช่คุณคือผมจะบอกว่าประตูของผมน่ะลูกบิดมันเสีย
เปิดไม่ได้อะค่ะ
อืม
โอ้ ณ ฉันขอโทษนะ พอดีว่า ช่างซ่อมประตูเขาบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงเขาจะมาถึงอ่ะ งั้น คุณนั่งกินก๋วยเตี๋ยวไปก่อนนะ เนี่ยร้านป้าคำอร่อยมากเลยนะคุณ เป็นร้านประจำฉันเลย
ก็ได้
มีอะไรเหรอคะ
เจน นี่เจนจริงๆด้วยอ่ะ แล้วนี่แฟนคุณเหรอ ทำไมแฟนคุณพาคุณมากินร้านอาหารข้างทางแบบเนี้ยหึ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณคะ ถ้าคุณไม่ชอบกินร้านอาหารข้างทาง คุณก็ไม่ต้องมากินสิ
แน่นอน ผมไม่กินอยู่แล้วแหละ ร้านอาหารข้างทางแบบเนี้ย ผมกำลังจะพาแฟนของผมเนี่ย ไปนั่งรถเบนซ์เล่น แล้วก็ไปกินอาหารไฮโซ ผมเพิ่งซื้อรถเบนซ์มาใหม่นะ คุณคงจะเสียใจมากเลยสิ ที่เมื่อก่อนนี้ คุณปฏิเสธความรักจากผมอ่ะ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมไม่รู้สึกอะไรกับคุณแล้วแหละ เพราะผมเนี่ยมีคนที่สวยแล้วก็ดีมาก ว่าคุณเนี่ย เหมาะกับผู้ชายจนๆ แล้วก็ร้านอาหารข้างทางแบบนี้ มากกว่านะ
คุณอย่าไปถือสาเขาเลยนะคะ พอดีว่ามีบริษัท พี เอ็น เค Group มาซื้อที่ดินเขาไปอะค่ะ จากคนธรรมดา ก็กลายเป็นคนมีฐานะขึ้นมานิดหน่อย คุณอย่าไปใส่ใจเขาเลยนะคะ
มองอะไรครับ คุณไม่เคยเห็นคนหล่อ สูง ขาว แล้วก็รวยขนาดนี้เหรอครับ
คนหล่อ สูง ขาว แล้วก็รวย ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ นี่ มีคนพูด หรือว่า คุณคิดเองคะ
เออ พี่ขุนคะ พวกเขาก็เหมือนกบที่อยู่ในกะลาไม่เคยเห็นโลกภายนอก อ่ะ เอางี้ไหมคะ พี่ก็เชิญพวกเขาไปร่วมงานวันเกิดของหนูด้วยสิ เขาจะได้รู้ ว่างานไฮโซ มันเป็นยังไง
เธอนี่ฉลาดจริงๆเลยนะที่รัก ว่าไงครับหืม
ได้ดิ
อ้าว ถือว่าคุณสองคนรับปากแล้วนะครับ อย่าลืมไปงานด้วยล่ะ ผมกับแฟนของผมเนี่ยขออนุญาตนะครับ ไปกินอาหารไฮโซก่อน บ๊ายบาย ที่รัก
คุณไปรับปากเขาทำไมอ่ะ คุณก็รู้นี่ว่าพวกเขาตั้งใจจะไปฉีกหน้าเราในงานวันเกิดของเขาอ่ะ
ก็ผมอยากรู้เนี่ยว่า งานไฮโซที่เขาพูดถึงน่ะ มันจะไฮโซแค่ไหนใช่
ช่างมันเถอะคุณก็รับปากไปแล้วนี่ ยังไงก็ต้องไปอยู่ดีอ่ะ
เออ เธอมาตรงเวลาดีนะ นี่พวกเธอสองคน มางานวันเกิดคนอื่นโดยไม่มีของขวัญติดไม้ติดมือมาเลยหรือไงฮะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ขุน คนแบบนี้
ถึงจะมีของขวัญมา ก็คงจะเป็นแต่ของขวัญราคาถูก
ถูกของคุณนะ วันนี้วันเกิดคุณเนี่ยคุณพูดอะไรก็ถูกหมดเลยครับ ส่วนพวกเธอ อยากกินอะไรก็สั่งได้เลยนะ ถ้าไม่อยากกินที่นี่ก็สั่งกลับไปกินที่บ้านก็ได้ ไม่มีใครเขาว่าหรอก
แล้วใครบอกพวกคุณสองคนล่ะครับ ว่าพวกเราเนี่ย ไม่มีของขวัญมาให้
นี่มันอะไร
ผมให้
ว้าว เฮ้ย คุณคือท่านประธานบริษัท พี เอ็น เค เหรอครับ เออ ขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะครับที่ยอมซื้อที่ดินของผมด้วยเม็ดเงินมหาศาลขนาดนี้
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ เพราะว่าผมไม่อยากได้ที่ดินของคุณละ
เอ่อทำไมล่ะครับ ก็ เราเซ็นสัญญากันแล้วนี่ครับ
คุณลองดูดีๆนะครับ ว่าผมเซ็นหรือยัง
ยังไม่ได้เซ็นอ่ะ ทำไมท่านประธานผิดคำสัญญาแบบนี้ล่ะครับ
ก็เพราะว่าผมไม่ชอบที่ดินของคุณแล้วไงครับ ที่ดินของคุณเนี่ย ราคาถูก แล้วก็เล็ก ราคาแค่แปดเก้าแสนเองอะ ผมอยากได้ที่ดินผืนใหม่ที่ใหญ่ๆราคาสักยี่สิบล้าน เพราะว่าผมเนี่ย จะเอาไว้สร้างเรือนหอ แล้วก็เอาไว้อยู่กับภรรยาของผม ในอนาคต ไปจ้ะที่รัก
ท่านประธานครับ อย่าเพิ่งไปครับท่านประธานว่าเราคุยกันได้นะครับ ท่านประธาน